World Market นะฮะ คลองทวีวัฒนานี่เองครับแหมเป็นตลาดที่ใหญ่มากครับเป็นถนนสายอาหารเลยนะฮะ นี่ครับ หน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
พี่หอคะ ใส่ไข่ไหมคะ
ทำไวมากครับทำไวมาก ใช้กะเพราเป็นร้อยโลเลยนะครับที่นี่นะฮะ แล้วข้าวใช้กี่โลครับวันหนึ่ง
ครับผม
นัดหนึ่งนัดหนึ่งอ่ะข้าวกี่โลครับ
นัดหนึ่งข้าวกี่โล
หรือว่ามันไม่แน่
รอบละประมาณ สิบห้ารอบ
อ๋อสิบห้า
รอบละห้าโล
รอบละห้าโลสิบห้ารอบโอ้โห เยอะนะครับหมูนี่ก็หลายหลายร้อยนะเป็นร้อยโลไหมถึงไหมอาจจะไม่ถึง
ถึงครับ
หมูนี่เป็นร้อยโลเลยโอ้โห เฉพาะกะเพรานี่ก็เพียบแล้วนะฮะ แสดงว่าขายดีมากเลยนะครับ ดูดิ มันไม่ใช่ ที่ขายดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอร่อยนั่นเองฮะ การันตีโดยผู้คนนะครับที่เขามาอุดหนุนนะฮะ ถ้าไม่อร่อยนี่ผมว่าคนเดินผ่านอยู่แล้วนะฮะ ดูดิใส่กันทีแบบขนาดนี้ นี่นี่ผมชอบผมชอบตอนนี้แหละนี่ นี่ แล้วก็หลายคนก็ชอบดูนะฮะ เขาเรียกช่วง คนกระทะเวียนกระทะนะฮะ นี่อันนี้คือเผ็ดน้อย เผ็ดน้อยหรือไม่เผ็ดเลยนะอันนี้ไม่น่า ไม่มีพริก <laughs> สลับฮะ ของใครโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณพี่อ้วนนะฮะเอาน้ำดื่มให้ผมนะฮะ อ๋อได้ได้ครับผมไม่ยากหรอกครับเอาเลยเลยนะครับ นี่นี่พี่นี่พี่อ้วนนะเจ้าของแฟรนไชส์เจ้าของเจ้าของร้านเลยนะฮะนี่ครับพี่อ้วนนะฮะมีสองสาขานะเฉพาะที่นี่นะ มีสองสาขาเลยนะครับของแฟนเขาด้วยแล้วก็ของพี่อ้วนด้วยนะฮะแต่สาขาดั้งเดิมจริงๆที่พี่อ้วนดูแลอยู่คือตรงนี้เลยนะครับ อยู่ติดกับเบเกอรี่เวิลด์นะฮะ มุมนี้เลย
โอเคค่ะ สี่สิบค่ะ เอากุ้งเอาหมูสับไหมคะ ค่ะผักใหม่ๆร้อนๆทุกกล่องเลยนะคะ
SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ผมอยู่ที่หน้าร้าน ดองแหลกกระแทกปากนะฮะ โอ้ คนเยอะมากครับ ร้านยำร้านนี้นะฮะอยู่ติดๆกับร้าน นี่ครับ ร้าน โอ้โห มันหลากหลายร้านมากนะครับ ร้านยำนี่ก็มีหลายเจ้านะ ที่นี่เป็นตลาดอาหารที่ใหญ่มากนะเท่าที่ผมเคยเดินมานะครับ มีปูม้าดองน้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลานะ ชุดละห้าสิบบาทนะครับ แต่ชื่อร้านเขานี่ครับ ดองแหลกกระแทกปากนะฮะ จะมีกั้งนะครับ มี มีเอ่อกุ้ง แช่น้ำปลานะครับ แล้วก็จะเป็นกุ้ง ซีอิ๊วนะฮะ
ได้ยินว่าร้อยแปดสิบ
อ๋อ นี่ไม่เคยเห็นนะฮะ เป็นไข่ดองน้ำปลานะครับ อันนี้เมนูใหม่เหรอ
ใช่ครับพี่ชุดละหกสิบบาทครับเป็นไข่ปลอดสารเลยพี่
อ๋อ เป็นไข่ดองน้ำปลา
ใช่ครับกินกับข้าวอร่อยพี่
อ๋อ แล้ว แล้วทำยังไงกินกับน้ำจิ้มอะไร
ใช่ครับทานกับข้าวสวยแล้วก็
อ๋อ
เหมือนอารมณ์เหมือนไข่ปูอย่างนั้นแหละพี่
ทานกับข้าวสวยนะฮะ นี่ครับอารมณ์เหมือนไข่ปูนะฮะ
มีน้ำจิ้มมีผักให้ ครับ
อ๋อ ร้านน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เนาะ
พี่มีปลาร้ากับซีฟู้ดครับที่นี่
อ๋อ ที่ร้านจะมีเอ่อน้ำน้ำจิ้มแบบปลาร้าแล้วก็ซีฟู้ดนะฮะ อันนี้เป็นกั้งนะครับ โอ้ กั้งครับ กั้งดองน้ำปลานะฮะ นี่ อันนี้จะเป็น ปูไข่นะครับ ปูไข่นี่ขายไงครับ
กล่องละสองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบพร้อมเครื่องยำอะไรเรียบร้อย
เดี๋ยวราดน้ำดองค่ะ เวลาลูกค้าซื้อก็จะมีน้ำดอง
อืม ไม่เห็นตอนหยอดเลยนะ หยอดเสร็จพอดีเลย
เดี๋ยวจะพอดี
<laughs>
เดี๋ยวสักครู่ตรงนี้ กำลังยอดแหมเสร็จพอดี
ขนมถ้วยนายพลใช่ไหมครับ
นายพลครับ
นายพลขนมไทยนะฮะโอ้ย
มาเองพี่
คนไหนนายพลคนไหน
ผมนี่แหละครับ
นี่นายพลเจ้าของแฟรนไชส์เจ้าของร้านนะครับ
นี่ลุงพลนะคะลุงพลค่ะ
นายพลครับลุงพลไม่ดีลุงพลเป็นคดี
อ้าว ไม่ใช่ลุงพลป้าแตนเหรอ
ป้าแตนไม่มา
อ๋อไม่ใช่
เป็นไงล่ะ
อ๋อนี่ป้าแตนใช่ไหม อ๋อเป็นร้านเดียวกันลุงพลบ้านกกอกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ไปไกลๆหน่อยใช่ไหมช่วงนี้
ขนมถ้วยถ่ายทางนู้นหน่อยพี่
<laughs> อ่าฮะนี่ครับ
ขอบคุณ
ร้านนายพลนะร้านนายพลนะฮะ
อร่อยนะคะ
โอ้อร่อยเหรอ
กี่กล่องดีคะคุณพี่ดูก่อนได้ค่ะ กี่กล่องดีคะหนึ่งกล่องนะคะ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เล่น โอ้ยอ้วนยิ่งกว่าเดิมมันไม่ไปโรงเรียนนะมันอยู่บ้านกินอย่างเดียวเลย
ไม่เห็นหน้านานแล้วนะ
มันจะตัวใหญ่กว่าผมแล้ว
มาอะไรแล้วอ่ะ
ปสี่
อ้าวอ้าวคนเล็กเราแหละ ห้าสิบโลได้ยัง
โอ้ยห้าสิบกว่าหกสิบแล้ว
โอ้
ได้ครับ แล้วไปด้วย
ไก่ทอดทะเลกระทะร้อนจ้าแวะสั่งกันได้จ้า อร่อยด้านนี้ก็เลยจ้า ไก่ร้อนๆเลยจ้าด้านนี้สั่งกันได้นะจ้า หอยทอดทะเลกระทะร้อนจ้า อร่อยด้านนี้ก็เลยจ้า
ว่าไงคะสั่งได้เลยนะจ๊ะ จ้า เอ่อ สี่สิบห้าสิบดีคะ
ของไก่ตัวนี้มันเลยแค่ห้าสิบบาท
เอ่อห้าห้า
ไว้สอง
จ้า
เด้งมากเลย